อ้าว อ้าวนึกว่าฝั่งนู้น
กดให้ด้วยมีใครกดบ้าง
บอกด้วยว่าไลฟ์แล้ว
กดให้บ้าง
ไลฟ์แล้วนะคะ ไลฟ์แล้วนะ
ไลฟ์ได้ไหมคะ
บอกแล้วว่าไลฟ์แล้ว
สวัสดีครับทุกคนพวกเรา PERSES
เก่งมากเดี๋ยวแป๊บนึงลูกกล้องตั้งไม่นาน
เอาใหม่เอาใหม่
หนึ่งสองสามสวัสดีครับทุกคนพวกเรา PERSES
ตั้งกล้องหรือยัง
เอาวันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงาน
ดีใจมากครับผมแล้วก็
ใช่เพื่อนเรา บินนะครับ ไปก่อนเจอกันข้างบน แล้วเขาบอกว่าจะเป็นกิตติคนที่สองของโลก
วันนี้เลยค่ะวันเกิดน้องปา
อ่า
สองขวบสองเดือน
ยี่สิบสองปีครับยี่สิบสองขวบแล้วครับ ก็อยากจะขวบยี่สิบสองปีแล้วครับ
จริงๆเมื่อกี้ที่บนเวทีมีอวยพรแล้วตรงนี้อยากอวยพรอะไรเพิ่มเติมไหม
พอแล้วครับ
เราทุกคนไม่พอน้องนะ
พอน้องยังไง พี่ เออพี่ใหญ่เนี่ยพี่โตสุด
ก็ จริงๆเห็นการเติบโตยังแล้วไม่ใช่ ก็เห็นการเติบโตของน้องมาตลอดเพราะว่าน้องเป็นคนมีวินัยแล้วก็ผู้ใหญ่สูงก็ ขอให้สมหวังในทุกด้านเรื่องการงานแล้วก็เรื่อง
ยี่สิบ พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ครับ ต่อไปที่เรา
อ่ะ
มาพี่เรามา
โตมาก เออแต่ว่าโตแล้วน้องป้าความคิดเป็นผู้ใหญ่มากกว่าที่เห็นจริงๆโตกว่าผม เยอะครับ ก็ขอให้น้องแบบว่าเป็นคนที่มีคุณภาพแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ดีใจด้วยที่อายุยี่สิบสองปีแล้วนะครับปีหน้ายี่สิบสามแล้วเป็นเลยเนาะโอเคก็ขอให้โตไวๆครับ
ครับน้องเล็กน้องเล็กมาครับครับผมก็ ยี่สิบสองปีแล้วก็เรียกได้ว่า เหยียบแบบว่าเลขสองของเลขสองมาแล้ว ก็จะตามไป หลายเดือนอยู่ไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้ตาม ถ้าเจอใครก็เล่าให้กันฟังได้บ้างอย่างไร
ฝากได้ฝากได้
ก็ ของขวัญวันเกิดปีนี้นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับซื้อบัตรคอนเสิร์ตคนละใบนะครับไปดูพวกเรา PERSES นะครับที่ธันเดอร์โดมนะครับวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนะครับเจอกันนะครับคนละใบนะครับ พวกเราตั้งใจมากๆเลยนะครับคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับก็ ครั้งแรกมีครั้งเดียวเยอะๆเลยนะครับ แรกๆนะครับก็มี
ก็
มันจะมีเพิ่มไหม
อุ๊ยเราจริงๆเราอ่ะเราอ่ะไม่ไม่กล้ามั่นใจเลยจริงๆแล้วแบบว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเนี่ยเราโตได้อีกแบบว่ากลัวว่าวันนั้นแบบเฮ้ยคนจะมาดูเราเยอะไหมอะไรครับ ก็ฝากด้วยฝากด้วยพวกเราแบบว่าพยายามซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อแบบวันคอนเสิร์ตจริงๆ
แต่ว่าถ้าถ้าสมมติแบบมีหลาย
แล้วก็
ๆ คนบอกว่าแบบอุ้ยจะกดไม่ทัน ถ้ามันเกิดกรณีอย่างนั้นขึ้นมาต้องดูก่อน
แต่ว่าแต่ว่าพยายามกดกันนะครับ
ถามเรา
เราคือครับ
ก่อนก่อนจะไปถึงคอนเสิร์ตปลายปีคอนเสิร์ตของเราคือเพิ่งประกาศมา
อ่า
Hello Boys
นะคะจากกัมพูชาที่มาทางก็มาอีก
แต่ละประเทศที่เราไปเราอยากจะเอาเพลงที่คนที่ประเทศนั้น enjoy กับเราได้สนุกกับเราได้ใช่ใช่ ใส่ในโชว์ให้เราด้วย แน่นอนอยู่แล้วว่า
เป็นครั้งแรกครั้งแรกของผมเองที่แบบได้ไปแบบ ตื่นเต้นมากๆส่วนการเตรียมตัวตอนนี้ก็เป็นไงบ้างแล้วครับพี่ใหญ่
ตอนนี้การเตรียมตัวก็อยู่ระหว่างการเลือกเพลงนะครับผมเพราะว่าเราเรากำลัง research อยู่ว่า อ่าบ้านเขาบ้านเขาชอบฟังเพลงไหนกันแล้วก็เพลงไหนที่แบบว่าจะเรียกว่า ฮิตต่อมความอยากเต้นของเขาได้นะครับ ใช่ครับอันนี้
ผสมภาษามีเตรียมไปแน่นอน
ผสมภาษาไม่บอกครับ
แต่เราก็จะมีแบบกิมมิคแบบคำที่แบบง่าย
หลายหน่อยนะ
อันนั้นบอกก่อนครับ
ก็ฝากเพลงนี้ที่สองนะผมสามารถดูได้ทาง YouTube ที่นั่นก็จะบอกเชียวนะครับผมแล้วก็ challenge เราเพิ่งปล่อยตัว Speed Up มาเมื่อวานก็ฝากทุกคนเล่นด้วย
หรือว่าจริงๆไม่ต้องเต้นก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเห็น moment ไหนน่ารักของศิลปินท่านไหนหรือว่านักแสดงท่านไหนสามารถเอาไปใช้ได้
ใช่ครับของเรา
ถูกต้องครับ
ไหนไหนไหนก็แบบว่าเพิ่งปล่อย challenge Speed Up ไปโชว์ให้ดูหน่อย เต้นนิดนึง
อ๋อ
แบบ Speed Up ด้วยใช่ไหมครับ
ได้ได้เลย
หนึ่งสองสาม ใช่ว่า ท่อนไหนที่มันจะเหมาะแล้วก็ท่อนไหนที่ทำให้แฟนคลับได้มีส่วนร่วมไปกับเพลงที่เราร้องด้วย ขอบคุณที่อุตส่าห์ท่องจำกันนะครับเพราะว่ามันยากมากๆ
อ่ะพี่ยอมนิดนึงว่าเมื่อกี้นี้กับเวอร์ชันปกติไหนยากง่ายกว่ากัน
ยากคนละแบบ ผมก็ฝากด้วยสำหรับ Hello Boys นะครับผมก็เอ่อ เอ่อ Uh, to all those international fans uh, waiting for Us. Uh, we are really looking forward to see you guys very very soon. Okay? See you soon. ครับ
ครับผม
ไหนเลยครับ
ก็สำหรับคอนเสิร์ต Hello Boys Asia Tour นะครับ
แปล
เอ่อ Hello Boys Asia Tour นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับก็ฝากทุกคนติดตามฝากเชียร์กันด้วยนะครับในพวกเรา PERSES PERSES PROXIE ATLAS นะครับผมเราเตรียมตัวเป็นอย่างดีแล้วก็พร้อมที่จะเจอกับทุกคนนะครับ Can't wait to see you guys.
หรือว่าแบบแฟนๆอยากเห็นพวกเราเต้นเพลงอะไรก็สามารถบอกมาเข้ามาได้นะครับ
นี่เรามา
โอเคเรียบร้อยค่ะ
ครับ
ปล่อยปะปล่อยก่อนปะ ไปเลยไปเลยปล่อยปล่อยปล่อยไอ้ตุกก็ปล่อย
ตรงนี้นะคะ
อ่าเดี๋ยวฉันเรียกกันนะ
กล้องนี้นะคะให้หนู
เอาลง
กล้องนี้นะคะ ต้องต้องมีหัวทองข้างบนนะคะ
เดี๋ยวฉันเรียกนะ เดี๋ยวเรียกให้ กล้องนี้นะครับ โอเคครับครับ กล้องไหน
กล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
เฮ้ยมายืนข้างหน้าหน้าให้หน่อยดิจะได้เรียกให้ มายืนนี่ เออยืนนี่อ้าวได้ยัง เอาได้ยัง โอเคยัง แป๊บนึงเดี๋ยวขอเรียก เอายัง
ยกยกมือหน่อยยกมือหน่อย
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้ เอาตั้งโฟกัสยัง กล้องนี้ครับ
พี่เดียวกล้องนี้นะคะขอท่าเดียวก่อน
เป็น เป็นมันไลฟ์
ส่งจุดค่ะ